สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ หวยลาวพัฒนาของเซียนนะคะผู้ชมนะคะเข้าเลขเด่นนะคะ ส่วนของเซียนใบเข้าเต็มเต็มนะคะ73ของเซียนไม้เลขเด่นของดวนเป๋นะคะและของแอดมินเข้า4994นะคะ เข้ากลับมาเบิ่งกันตองวันนะคะผู้ชมนะคะแอดมินขายก๋วยเตี๋ยวเด้ท่านผู้ชมนะคะใส่สุดแบบนี้นะคะ เราก็ไปดูกันต่อนะคะว่าสูตรคำนวณหวยนะคะของแต่ละเซียนนะคะจะเข้าตัวไหนบ้างเนาะนะคะ ท่านผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวชุดเด็ดนะคะของแอดมินกลับมาใส่นะคะสูตรเดิมนะคะก็เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะ เขาเลขในตารางนะคะของเซียนใบเขาเต็มๆนะคะแต่ว่าบ่ได้เอา อันนี้เป็นของน้องจ๋านะคะมาดูก่อนว่ามีใครนะคะเข้าบ้างนะคะของน้องจ๋าเดนซีร่องเกียรติโอ้ยบริจอ73กับ49นะคะน่าเสียดายของน้องจ๋านะคะ เลขเด่นของเซียนเขาเกือบหมดเลยแต่ว่าเจาะ73นะคะบริจอ73อันนี้เป็นชุดเด็ดของแอดมินนะคะเข้า ในตารางนะคะเข้าทั้ง73ทั้ง94เป็นยังจังว่าจับให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ มันไปจับ79 54 94จับตัวกลับนะคะ49ลืมบริจับหอด73นะคะท่านผู้ชมนะคะขอโทษขออภัยนะคะวิ่ง7ตัวเดียวนะคะ งวดวันที่3นะคะตรงกับวันศุกร์แอดมินก็อาจจะให้วิ่งตัวเดียวเหมือนกันนะคะวิ่ง3นะคะงวดนี้เนาะนะคะ เอากลับมาเบิ่งกันนะคะของพ่อเฮงนะคะ อันนี้เป็นของพ่อเฮงนะคะหลักหน่วยของพ่อเฮงเข้านะคะแอดมินนะ ชุดเต็มงวดนี้ก็ชุดเต็มเหมือนเดิมนะคะ แอดมินก็ได้ปิดเจาะให้ว่าตัวเลขที่น่าจะมามันมี4นะคะกับไปเจาะ94นะคะ เข้าตั้งแต่อัน ตัวกลับนะคะเข้าตัวกลับ ส่วนของเซียนใหม่นะคะ มาดูย้อนหลังกันเนาะนะคะของเซียนใหม่ให้เด่น2รอง9นะคะเพิ่นบัดปิดเจาะโอ้ยเรียกตัวกันเพิ่นนะคะ497นะคะอันนี้ของเซียนใหม่นะคะ เข้ากับเบิ่งเป็นแนวทางเนาะนะคะท่านผู้ชม อันนี้ชุดสรุปของแอดมินให้วิ่ง7เด่น7ตัวเดียวนะคะไม่ได้เจาะเลขออกไว74นะคะมันไปออก73จอยนะคะไม่เข้านะคะ ส่วนของดวนปีนะคะท่านผู้ชมเพิ่นให้เด่น เด่น7นะคะรองสีนะคะของดวนปีกับบริเจาะ73นะคะ เข้ากับเป็นกำลังใจให้เซียนเด้อของเซียนใบเขาเต็มเตรียมนะคะของเซียนใบบ่ได้เอามานะคะกับของเซียนเพิ่นลืมนะคะ ส่วนงวดวันที่3เรามาต่อกันเลยเนาะนะคะแล้วก็ของน้องจ๋าก็ให้มาแล้วนะคะ ของน้องจ๋าเห็นตัวใดให้น้อยหน่อยตัวได้งวดนี้ ส่วนสูตรของแอดสูตรนี้กลับมาใช้สูตรเก่าเหมือนเดิมนะคะเข้าดีนะคะ ไอเด่น3วิ่ง3นะคะ 3มี1นะคะ มี6มี2และมี5นะคะ เอาคือบ่ได้ลองหนังสือแล้วบัดนี้ เดี๋ยวนะคะผู้ชมคุยของน้องจ๋าขอนเผื่อเปื้อน อันนี้ก็เป็นดิ่นวิ่งนะคะวิ่ง3ตัวเดียวนะคะ ตรงกับวันศุกร์เด้อนะคะ ตัวเจาะเน้นๆก็คือ3553นะคะ3553และ32 65งวดที่ผ่านมาเรียกในตารางของแอดมินเขาหมดทุกตัวนะคะบัดจับบ่เข่าโอ้ยนะคะ52 61และ12นะคะส่วนตัวที่เด่นๆเน้นๆก็มี35 53ไปกลับนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็6 1 3คู่เด่นเน้นๆนะคะ32 65ส่วนตัวกันนะคะ กัน5เลข3ตัวหา43อันนี้ไม่มีนะคะ534 543อันนี้กันไว้นะคะแล้วก็54นี่นะคะ ส่วนตัวที่แอดเน้นๆให้ก็คือ53 3553 32และ65นะคะ52 61 12นะคะเอมินก็จะไปตามหาเซียนคือเก่านะคะ อาจจะเป็น สุดของห้วยหิ้งก็เป็นลักนะคะ ส่วนน้องจ๋าเราก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้นะคะน้องจ๋าให้เลขเด่นตัวใดนะคะ ของน้องจ๋าให้มาแล้วนะคะงวดวันที่3นะคะตรงกับวันศุกร์ พันไห่เด่น6รอง1นะคะ63 67 66 16 19และ11นะคะผู้ชมพันไห่63และ16ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะคดขวางเบิ่งซอยกันเนาะนะคะท่านผู้ชมว่า ของแต่ละเซียนนะคะเลขเด่นเซียนเขามืดนะคะผู้ชมกว่านี้แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ ของเซียนปีสุดยอดเด่น7รอง4นะคะ เลขมาชนกันมางวดนี้แอดมินเบิ่งกันเด้อนะคะงวดที่ผ่านมาชนเลข4นะคะ ของน้องจ๋าให้ตัวไหนมั่งเอาคือบ่คือกัน6ก็มีอยู่6116นะคะงวดนี้ ชนที่1661ดูเลขในตารางก่อนนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าหมดทุกตัว4ตัวนะคะเข้าหมด มันบ่4ตัวบ่ เบิ่งก่อนนะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา374 4973เข้าทั้ง4ตัวเลยเนาะเดี๋ยว นี่เข้า4ตัวเลยนะคะเอ็ดมินไปหา ไปเจาะเลขเด่นๆมาให้ท่านผู้ชม พิจารณานะคะคัดกรองสวัสดีค่ะนะคะเอ็ดมินก็จะไปตามหาเซียนๆนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะตองวดนะคะสวัสดีค่ะนะคะ